สวัสดีครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาทำความรู้จักกับ ระบบ Classroom แล้วก็ Account กันก่อนนะครับ Account ที่เราจะได้นะครับ ก็จะเป็นขึ้นต้นด้วยนะครับ พี พี นะครับ จะ P เล็ก P ใหญ่ก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ จะเป็น พี พี ตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียนนะครับ เลขประจำตัวนักเรียน อ่า พี พี ตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียน แอด นะเครื่องหมายแอด พานพร้าว อ่า ac th พานพร้าวนี้สะกดดีๆนะครับ สะกดให้ถูกต้องก็ p a n p r a o w ac th นะครับ ปกติเราก็ Account เราก็จะใช้ Gmail ส่วนใหญ่ก็ at gmail dot com อะไรประมาณนี้ แต่ของโรงเรียนเราก็จะเป็น at พันพร้าว ac th นะครับ แล้วก็ รหัสผ่านนะครับ ก็จะเหมือนกันเลยก็คือขึ้นต้นด้วย P ใหญ่นะครับ รหัสผ่าน ขึ้นต้นด้วย P ใหญ่ ตามด้วยเครื่องหมาย at sign แล้วก็นอกนั้นเป็นตัวเลขทั้งหมดนะครับ S S W แล้วก็เลขศูนย์ ตัว R ตัว D นะครับ อันนี้คือรหัสผ่านของอีเมลนะครับ หลังจากนักเรียน รู้รหัสผ่านรู้อีเมลแล้วนะครับ ก็ ไปเริ่มกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็จดไว้ด้วยนะครับ จดใส่สมุดจดใส่กระดาษเอาไว้เดี๋ยวเผื่อลืมนะครับ เวลาเข้าไปกรอกใช้งานนะครับ ครูก็จะเข้ามา ทีนี้ในการเข้าใช้งานนะครับ มันก็จะมีการอยู่หลายรูปแบบ ซึ่งปัญหาการใช้งานแต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ Android เหมือนกัน แต่ก็ เกิดปัญหา ไม่เหมือนกันก็มีนะครับ ดังนั้นวิธีของครูก็จะเอาแบบ พื้นๆก่อนเข้าทางเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์เบราว์เซอร์ที่ครูใช้ก็จะเป็นอ่าอันนี้ครับ Google Chrome นะครับ Chrome คือตัวนี้ นี่ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป จะเป็นอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ แถบข้างบนเนี่ยจิ้มไปเลยว่า Google นะครับ อ่าปกติมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็คือทุกเครื่องของ Android นะครับ เวลาเราไปซื้อเราไปอะไรเขาก็ทางร้านเขาก็จะลงอีเมลอะไรให้หมดนะครับ ทีนี้เราเข้ามาเราก็ใช้อีเมลของเขาได้เลย ทีนี้แต่เวลาเราจะเพิ่มอีเมลเราทำอย่างไรนะครับ อันนี้ครูก็ปกติมันเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้แหละ เราก็กดกลมๆ แล้วก็ดูซิว่าบัญชีตรงนี้นะครับ บัญชีตัวนี้เนี่ย at gmail นะครับ เราจะไม่ใช้ตัวนี้นะครับ เราจะไปจัดการบัญชีใหม่ ก็คือไปการจัดการบัญชีนะครับ กดจิ้มเข้าไปสีฟ้าๆ แล้วก็เอาเข้าโหมด มันมีเอาในโทรศัพท์เราเข้าโหมดแบบนี้ก่อนก็ได้ ถ้าสำหรับคนไม่อยากลงแอปนะครับ ไม่อยากลงแอปใหม่เอาโหมด เข้าโหมดแบบไม่ระบุตัวตนเนี่ยเราก็จะไปเพิ่มชื่อได้เนี่ย มันจะขึ้นมาแบบนี้เราก็กดลงชื่อเข้าระบบเลขประจำตัวนะครับ ก็ พี พี ตามด้วยเลขประจำตัวนักเรียนที่ครูเคยได้แจ้งไว้นะครับ ก็อย่ามาลอกของคนอื่นนะครับ ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปเป็นชื่อคนอื่นนะครับ แอดพานพร้าว โอ ดับเบิลยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช บางคนหาคำว่า dot ไม่เจอนะครับ dot ก็คือจุดนั่นเองนะครับ ก็กดถัดไปรอสักครู่หนึ่งรหัสผ่านก็มาตรฐานสากลนะครับ มารหัสผ่าน P ใหญ่เครื่องหมาย at sign S เล็ก W ศูนย์ R D แล้วกดถัดไปนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็เข้าได้แล้ว แต่ทีนี้ถ้าใครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับนี่กดจุดเก้าจุดเนี่ย Classroom อันนี้คือเข้าทางเบราว์เซอร์นะครับ ยังไม่ยังไม่เข้าทางแอปนะครับ เข้าทางเบราว์เซอร์ ก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วเราก็กดบวกใส่รหัสห้องได้เลย แล้วกดเข้าร่วมชั้นนะครับ แต่ในกรณีที่ ถ้าหากว่าเรามี Classroom แล้วเราลงแอปเรียบร้อย อยากจะเพิ่มเข้าไปเราก็กดเข้าไปใน Classroom นะครับ กดเข้าไปใน Classroom บาง Classroom อาจจะไม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็นี่ครับ กดกลมๆ แล้วก็ไปเพิ่มบัญชีอื่นนะครับ กดกลมๆ แล้วก็เพิ่มบัญชีอื่นนะครับ ระบบก็จะ หาข้อมูลเข้ามา กำลังซิงค์ข้อมูลกันอยู่ จะช้าหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับความเร็วของอินเทอร์เน็ตนะครับ พี พี รหัสผ่านนะครับ ก็ ตัว P ใหญ่ at S S W ศูนย์ R D นะ ก็กดถัดไป กดยอมรับ Google Classroom ก็กำลังประมวลผลทำงานอยู่ ถ้าใครเน็ตเร็ว วิ่งเร็วนะครับ อ่านะครับ สำหรับ Classroom คนไหนที่เคยเข้าห้องไปแล้ว มันก็จะดึงข้อมูลเข้ามา ถ้ายังไม่เข้าห้องก็จะขึ้นมาแบบนี้เฉพาะห้องแรกก่อน เราก็กดเครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านล่างนะครับ กดเครื่องหมายบวกที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็ใส่รหัสห้องได้เลยนะครับ รหัสห้องใส่เสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมนะครับ อันนี้คือการเข้าใช้งาน Google Classroom ส่วนคนที่มีปัญหาอย่างอื่นนะครับ เดี๋ยว ค่อยเข้ามาแก้ปัญหากันในห้องนะครับ ถ้านอกเหนือจากตรงนี้นะครับเราก็มาแก้ปัญหากันว่าเราจะทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้ครูก็จะออกไปก่อน ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ